อย่า ช่วยด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนั่นพี่ไอายนี่นะ พี่ไอาย
หนีก่อนหนีก่อนมีคนมากิน
พี่ไอายมา พี่ไอายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฮะ วันนี้มาจำลองเป็นเป็นอูฐกันเหรอ ใช่ไหม
เป็นอูฐที่มีรองเท้าสุดเท่
ใช่ แล้วก็มีตู้เย็นด้วย
<coughs>
เพราะว่าเราจะใช้ชีวิตในอากาศร้อนแบบนี้ไม่ได้ เราต้องมีตู้เย็นเป็นของเรา
กินมันเลยใครเนี่ยกินก่อนแล้วกันนะขออนุญาตกินใครอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยเขาเป็นเขาคือใครเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่รู้กินไปก่อน
<laughs> เออ
เราต้องคนเรามันต้องเติบโต
ใช่ นี่คือการเติบโตของเราด้วยการกินอะไรเอ่ย แฮมเบอร์เกอร์และน้ำเป๊ปซี่
อืม แล้วแล้วคือมันยังไงอะพี่ฟ้าแล้วคือเราเราพอเราโตพร้อมกันแล้วโตเท่ากันแล้วเราต้องมาแข่งกินกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่นี่คือการการแข่งกินนี่คือการเติบโตแบบหนึ่ง
<coughs> อ๋อ
เอ้ยพี่ไอเท่าไหร่อ่ะเอ้ยพี่ไอพี่ไอ
สามพันหนีก่อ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 น
มาใกล้ๆหน่อยเร็วมาใกล้ๆหน่อยเร็วพี่ไอ พี่ไอ
อย่ามากินกันสิ
อ่า
นี่นี่ขอกินกุ้งหน่อยหิวกุ้ง
เอ้ยกุ้งกุ้งแมว
กุ้งไปหนึ่งเอ้ากุ้งหนีกุ้งหนีอะไรจะไม่กินกันนะ
กุ้งแมว กุ้งแมวเรียบร้อย พี่ฟ้ารับประทานกุ้ง
อุ้ยแล้วเหมือนว่าถ้าเรายิ่งตัวโตเราจะยิ่งวิ่งช้าลงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ก็เนี่ยมันไม่วิ่งเลยเนี่ย
แย่แล้วข้างหลังพี่ไอายนั่นตัวอะไรก็ไม่รู้กำลังตามพี่ไอาย
น่ากลัวมากผี
โอ้ยโอ้ยมันมาทางพี่ฟ้าแล้ว ตายแล้ว
แต่ว่าฉันฉันตัวใหญ่กว่า
โอ้ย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 
หนีก่อนหนีก่อน
ช่วยด้วยเดี๋ยวเอ้ยนั่นพี่ไอายโอ้โห แย่แล้ว
มันตัวใหญ่มาก
เราโดนเราโดนพวกเดียวกันเราโดนไอ้เจ้านี่ตามเหมือนกันเลยโอ้โอ้
แล้วโดนลุมเหรอ
ใช่
อ้าวพี่อายไปละ
โอ้ยเอา พี่ไอายโอ้โหอร่อยเลย
<coughs> โดนลิง
เดี๋ยวนะเขามีให้หมุนอะไรด้วยไม่รู้พี่ฟ้าขอหมุนจับฉลากหน่อย มีหมุนสุ่มได้อะไรอ่ะ ได้เพิ่มพลังเหรอ
อ๋อ
เลิศ โอ้ยอย่ามาทางนี้เออ เย่แล้ว
เกิดใหม่พี่ฟ้า
เกิดใหม่เป็นอะไรดี <laughs> เฮ้ยนี่พี่ฟ้าเกิดใหม่มาก็รับรางวัลคูณห้าพันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ รับ เกิดมาก็โตเลยแต่ตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ที่สามเลยนะ
โอ้โหพี่ฟ้า
พี่ฟ้าอันดับสามนะ
พี่ฟ้าต้องหนีอะไรเนี่ย <coughs> อาดินนี่ อะไรเนี่ยไบกี้บิ๊กเหรอ
ใช่มากี้
หนีมันนะอย่ามาอย่าไปใกล้นะเดี๋ยวพี่อาจะเดี๋ยวพี่อาจะไปเป็นบอดี้การ์ดให้แล้วกันนะ
บี โอ้นั่นไง ไหนพี่ไออยู่ไหนก่อน
นี่แต่อย่าไปกินพี่อานะ
ไหนอะพี่ไออยู่ไหน
ถ้า ถ้าแบบว่าถ้าพวกมันมาตามพี่พี่ฟ้าใช่ไหมแล้วเราเราพี่ฟ้าพลังน้อยกว่าพี่อาจะยอมให้พี่ฟ้ากิน
อ่าฮะ จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่ฟ้าจะได้กินมันได้โอเคไหม
โอ้โหสุดยอด
แผนการปะ
เออการร่วมมือกันโหนี่พี่ไอายกะสละชีพเลยเนี่ย
เออ ใช่ เพราะว่าพี่อาคงตามไม่ทันหรอกอยู่ที่ห้า
<laughs> แต่ว่ามันพี่ฟ้าว่ามันเติบโตได้เร็วมากเลยนะเกมนี้
ใช่ไหมอุ๊ยพี่ฟ้าจะเป็นที่หนึ่งยังอ่ะที่สองแล้วนะ
ที่สองแล้วนะว่าไป เฮ้ยอดินนี่มันมาทางนี้พี่ไออดินนี่เขาจะไล่กินพี่ไอพี่ไอหนี
ไหนไหนไหน ว้าย
เฮ้ยอย่ามาทางนี้นะ
พี่ฟ้า
พี่ฟ้าอ้าววู้พี่ไอโดนแล้วอ้าวไปแล้วพี่ไอโดนเอ้ย
เฮ้ยโดนยัง โอ้โห จะคืนชีพให้พี่ฟ้าจะเป็นบอดี้การ์ดพี่ฟ้าคือโดนก่อนเลย
ไม่ได้ละอดินนี่เขาเห็นพี่ฟ้าเขาเล็งพี่ฟ้าอยู่ว่าเขารู้ว่า
ใช่เพราะว่าพี่ฟ้าเป็นที่สอง
พี่ฟ้าเป็นที่สองอยู่เอ้ยอย่ามาทางนี้ โอ้ไม่ไปไหนไปไหนโอ้ยโดนไล่บี้แล้วค่ะท่านผู้ชม
แล้วพี่ฟ้าต้องทำไงทีเนี้ย
พี่ฟ้าต้องพี่ฟ้าที่ไงพี่ฟ้าต้องรับประทานเพื่อนเพิ่มเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไอไปไปให้ไอดีดินี่มันกินเอา
อ้าวพี่ฟ้ากินพี่อายแทนแหละ
เอาโอเคกินเลย แล้วยังไงต่อตัวใหญ่กว่าเรามันก็กินพี่ฟ้าไม่ได้ถูกปะ
<laughs> ยังดิโอ้ตอนนี้เขาจะสองร้อยแล้วนะพี่ฟ้าแค่ห้าสิบหกเอง <laughs> เพื่อนกุ้งนี่หนึ่งสองสามคือไล่บี้กันอยู่นะหนึ่งสองสาม กุ้งกุ้งอย่าหนีเขาว่าพี่ฟ้าว่ากุ้งต้องเป็นพวกเดียวกับอดินนี่แน่เลยดูดิมันล่อพี่ฟ้าไปตรงมุม
ใช่ไหม พี่ฟ้ามากินพี่ไอมา
เอือ ไม่ทันแล้ว
อ้าวไม่ทันแล้วเหรอ
เออไม่น่าเลยไง
<coughs> แย่มาก
เฮ้ยตอนนี้พี่อายอยู่ที่สามเลยนะนั่นน่ะ โอ้พี่อายเก่งอ่ะ
ที่สองแล้วค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ เอาแล้ว
เดี๋ยวดินนี่มันมาแหละดินนี่มันเห็นพี่ไอแล้ว
อ้าวดินนี่มันออกไปแล้วพี่อายอยู่ที่หนึ่ง พี่อายขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วอดินนี่เขาไปนอนแล้ว
ขออนุญาตกินนะคะ
โอ้ยเอาเลยโอ้พี่อายพี่อายขึ้นอันดับหนึ่งเลยอะ
โอ้โหเก่งว่ะ
เก่งอะ เอาอ่ะนี่พี่ฟ้าพี่ฟ้าอวดก่อนพี่ฟ้านี่พี่ฟ้ามากับพี่อายพี่ฟ้าเป็นลูกกระจอกของพี่อายทุกคนจะได้กลัวพี่ฟ้า ติดตามพี่อายไปทุกที่ น่า แน่เป็นไงล่ะ ฮ่าอ้าวเฮ้ยกินพี่ฟ้าเฉยเลยโอ้ my god
ขอโทษนะมองไม่เห็น พี่ฟ้าเข้ามาเร็ว
ทำไมพี่ฟ้าเข้าไปพี่ไอก็จะรับประทานพี่ฟ้าอีกอะดิ
พี่ไอลืมเมื่อกี้เรามาก่อน
โธ่ ทำมาเป
มามาเรามาเก็บสถิติกันเถอะ
ง เอาเก็บยังไงล่ะพี่ฟ้าอยู่ที่สี่นะ อย่ามาใกล้ เฮ้ยพี่ไอ
อ๋อนั่นพี่ฟ้าเหรอโทษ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 
เอ อหน้าตาเหมือนกันเราจำไม่ได้ล่ะ
โทษโทษโทษอูดเหมือนกัน
<laughs> พวกเราชาวอูฐอย่าหลักกินกันเองเหรอ
อะไรกุ้งกับแมวเป็นอะไรอ่ะเป็นแง้วเหรอ
เออเป็นเงี้ยว <laughs> งุ่งเป็นงุ่ง
งุ้งเหรอเป็นงุ้ง
<laughs> เป็นมุ่ง <laughs> ดักดักพี่ไอกินเร็วพี่ฟ้าดักหน้าให้แล้วเราทำงานเป็นทีม
เอากินไปเลยให้
เอา <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยพี่พี่ไอกินกบไหม
โอ๊ยละ
กบ
<coughs> หน้าตาแปลกประหลาดมากขอกินสักหน่อย
ยางรถยนต์
ไปแย่งสิ
ไม่ได้แย่งพี่ฟ้าแค่แบบว่าตามมาดูวิวัฒนาการอูฐพี่อายเฉยๆเออ
จิบอุ้ย คนนั้นที่สามทำไมมันขึ้นเร็วอย่างนี้อยู่ที่ไหนฟรอสนายอยู่ที่ไหนหาฟรอสก่อน
ไม่รู้สิพี่ฟ้ากินกบอยู่อร่อยมาก
หาฟรอสก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแทรกเราได้แล้ว
อยู่นู่นหรือเปล่าเขาอยู่ วี ไอ พี แน่เลยพี่อายนั่นน่ะ
โอ้ย
อุ้ยพี่ฟ้าอยู่ๆพี่ฟ้าก็มีชื่อเป็นสีรุ้งแล้ว เฮ้ยเขาแซงพี่อายไปแล้วนั่นน่ะ อ้าวพี่ฟ้าขึ้นไปที่หนึ่งเฉยเลย
อ้าวพี่ฟ้าเดี๋ยวมากินกันนะ
พี่ฟ้าจะลองเข้าไปในนี้ดูนะ
ระวังโดนมันกินนะ
พี่ฟ้าจะไปกินมันเองแหละ
โดนไหม
เรียบร้อยพี่ฟ้ากินเข้าไปแล้ว
เจ้ามา
ได้แล้วนี่พี่ไอมาเข้ามาเข้า วี ไอ พี กันนี่มาเข้าวี
ไหน
ไอ พี กัน พี่ไอเข้าได้มาตรงนี้เข้าเข้ามาได้เราชื่อเป็นสีลุงได้ไงไงก็ไม่รู้จากการสปินเนี่ยละมั้ง
A few moments later.
ไม่มีใครสู้พี่ฟ้าได้อีกแล้ว
พี่ฟ้าจะล้านหนึ่งแล้วอ่ะแซงพี่ไอไป่แล้วอ่ะ
ใช ใช่เก้าแสนแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คือเข้า วี ไอ พี ได้ยังไงก็ไม่รู้ด้วยตอนนี้พี่ไออยู่ที่สองนะครับอ้าวดีไงพี่ไอกินได้แล้ว โอ้ เจ็ดแสนเจ็ดแสนว้าวไม่ธรรมดา
เดี๋ยวจะตามล้านหนึ่งไปนะจ๊ะ
มาเลยจ้า
ฟรอสตามมาอีกแล้วที่สี่
เร็วมาก
ไม่ไว้แบบว่าจะไม่ยอมแพ้
เออผมจะสู้ฮาร์ปอุ้ยพี่ไอเร็วมากเฮ้ยพี่ไอชนะแล้วอ่ะพี่ไอหนึ่งล้านแล้วได้ไง
ว้า
เฮ้ย
วว้าว
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เย้
โอ้ยพี่ไอนำไปเฉยเลยอ่ะโถ่เอ้ย
เจ้าป่าละตอนนี้
โอ้
เจอแน่
สุดเกิน
ฟอสฟอสฟอสตามมาเร็ว
ฟอสฟอสขอกินหน่อย
อยากกินฟอสมาตั้งนานแล้ว
เร็ว ไปกันไปกันไปสู่โลกใบใหม่ลาก่อนทุกคนที่นี่ อุ้ยฟอสเขามาแรงมากฟอสเขาเก้าสิบแล้ว พี่ไอมายัง
มาแล้วมาแล้ว
เอาพี่ไอรับประทานใครนะ <laughs> เอาไข่มาด้วย ไปเข้าไป
หนึ่งสองพี่ฟ้าไปก่อนเลย
ยืนยันโอ
โอ้อัดไม่ใช่
้ โอ้ที่นี่ยิ่งใหญ่มากเอ้ยเอ้ยพี่ฟ้าจะโดนแล้วโอ้
โอ้โห
my god
เอาเลยเหรอไปถึงก็เอาเลยเหรออยู่ไหนอะพี่ฟ้า
เอาเลยเหรอ เดี๋ยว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 พี่ฟ้ากำลังหนีเข้าไปโซนวี
อืมอืมอืม
ไอ พี อย่ามาทางนี้ อ้าวอย่าแล้วพี่ไอพี่ไอเอือ